เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา นายชวลิตวิทยาสุดรองหัวหน้าพรรคและกรรมการยุทธศาสตร์พรรคไทยสร้างไทยได้ลงพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเพื่อพบปะกับประชาชนที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งนายอัศวินสุวิทย์ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 จังหวัดสงขลาพร้อมให้สัมภาษณ์ถึงปัญหา3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า 20 ปียังไม่สามารถทำให้เกิดสันติภาพได้ซึ่งการสร้างสันติภาพใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะมีประสิทธิผลอย่างจริงจังต้องมาจากการตัดสินใจร่วมกับประชาชนเป็นหลักไม่ใช่จากทหารหรือระบบราชการที่ไม่เข้าใจบริบทของความขัดแย้งและความต้องการของคนในพื้นที่อย่างแท้จริงสร้างสันติภาพด้วยมือประชาชนเน้นเศรษฐกิจนำการเมืองและการทหารต้องปลดล็อกกฎหมายพิเศษด้านความมั่นคง3ฉบับทั้งกฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินและพรบความมั่นคงที่บังคับใช้ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายทั้ง3ฉบับเพื่อให้มีความยุติธรรมมีกลไกที่เป็นธรรมเราไปฟังเสียงเพิ่มเติมจากท่านรองหัวหน้าพรรคกันค่ะ
เราควรจะมีกฎหมายพิเศษ ที่จะให้คนท้องถิ่นเนี่ย ได้ดูแลตนเองยังไง เรื่องนี้หลายคน บางคนในฝ่ายความมั่นคง หรือพี่น้องประชาชนที่ไม่เข้าใจ ก็อาจจะกลัวเรื่องการแบ่งแยกดินแดนนะ แต่ ทราบไหมว่า สถาบันพระปกเกล้า เคยมาทำ Peace Survey สำรวจความคิดเห็นพี่น้องประชาชน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกือบ 100% ประชาชนอยากอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ดังนั้นเมื่อประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย มีความเห็นอย่างนี้ เราควรจะให้เขาได้ดูแลตนเอง ในลักษณะที่จะเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษได้ไหม ปาตานี เมืองเศรษฐกิจพิเศษ
ในโอกาสนี้นะคะนายชวลิตวิทยาสุดยังกล่าวอีกว่าสำหรับในพื้นที่เขต 8 จังหวัดสงขลา มีนายอัศวินสุวิทย์มาร่วมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพรรคค่ะเนื่องจากเป็นคนมีประสบการณ์ทำงานมาอย่างยาวนานแต่ก็มีความทันสมัยและไม่เคยห่างหายไปจากพื้นที่ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคพร้อมและเอาจริงเอาจังในพื้นที่จังหวัดสงขลา